วันนี้จะมาเคลม ประกันของโน้ตบุ๊กเดลนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่อง ไม่มีริ้วรอยอะไร ตรงนี้ด้านขวามือ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เราจะเคลมประกัน CC Cover Complaint เรื่องอะไรสักอย่าง เพราะว่า มัน ก็ปีนึงแล้วเนาะก็เก่าๆอยากได้ใหม่อยากได้ใหม่เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเคลมได้ไหม มี ตรงนี้นิดนึงแต่เราจะไปทำเพิ่ม สักครู่สักครู่ อ่ะครับเรียบร้อยแล้วไปทำมา เพิ่มมา เล็กๆตรงนี้นิดนึงเพื่อที่จะได้เคลม ฝาได้ฝาเปลี่ยน บริเวณนี้ทั้งหมด ครับ ตรงนี้เห็นไหม มีเยอะแยะเลย ต้องทำสองส่วนนะครับฝาบนฝาล่าง จะได้เคลมมันสอง อันเลยคือจะได้เคลมทั้ง body ว่าง่ายๆแล้วก็ด้านใน อันนี้เป็นรอยเดิมอยู่แล้วตั้งแต่ซื้อมามีอยู่นิดนึง ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามัน จะเคลมได้ไหม จบข่าว